เตี๋ยวแหละ ลองใส่โอ้โหเอาละครับตัวใครตัวมัน เมื่อกี้ใส่เป็นพริกไปนะฮะ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆน้ำส้มแต่ว่าเป็นน้ำส้ม นี่ เอ้าคุณน้าสั่งนู่น
นี่อยู่นี่ SunitJo Travel Channel ครับบรูไนครับ
ฉันใช้ดอทเน็ตสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ครับ
อ้าวอ๋อมันนึกว่าเป็นน้ำแบบเปรี้ยวๆเหมือน ซุปหางวัวไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนออฟเที่ยวเวียน
ซาโต้นะฮะซาโต้
อือหือ
ทานก๋วยเตี๋ยว
ผมไปปรุงเครื่องเสียเลยพี่
ของคนบรูไน
อย่าไปปรุง
นะ
นะครับ
กินจืดๆดีกว่า
อันนี้มันออก
ก๋วยเตี๋ยวบรูไนที่นี่เป็นเส้นบะหมี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่แน่ใจว่าอะไร
ไม่ก็อร่อยนั่นแหละแต่ว่า
ชามเล็กๆนะก็จะมีเนื้อคล้ายๆเนื้อเปื่อยครับเส้นเล็กๆเขาหั่นเล็กๆนะครับ
แยกหน่อยมีคนเข้ามากินเพิ่มพี่ต้องมารวมๆกันหน่อย
แล้วก็ ที่นี่ คน บรูไนเขาไม่ใส่เป็นกระเทียมเจียวนะฮะเขาจะใส่เป็นหอมเจียวนะครับต้องบอกเพื่อนๆดูก่อน ก็จะเหมือนอาหาร แถวบ้านเรานะครับจะใช้หอมเจียวแล้วก็ใส่เป็นกระเทียมเจียว ซึ่งหอมมากครับ มันกลิ่น ก็กลิ่นเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มเนื้อบ้านเรานะครับ ซึ่งนี่ก็ใช้เส้นบะหมี่เหลืองหรือบะหมี่ฮกเกี้ยนนะครับบ้านเรา นะฮะ ก็ลองไปชิมดูนะครับเครื่องปรุงที่นี่เขามีพริกป่นให้นะครับ แล้วก็พริกสาชูนะครับแล้วก็มี ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวต่อมาชิมดูนะครับ
นี่ไม่ใช่น้ำส้มเหรอไม่เปรี้ยวเหรอ
นะครับมีพริกดอง
เป็นซอสภูเขาทองครับและหนักกลมกล่อมหน่อยคือ จะไม่ถึงภูเขาทองบ้านเราเหมือนถึงว่าเขาจะใส่ผงชูรสมากกว่าปิด
ตอนนี้น้ำลงนะ
ผงชูรสมากครับในซอสนี้จะมีความกลมกล่อมของตัวซอส
นี่น่าเป็นน้ำส้มเนาะ
อ่า
แล้วก็
เนี่ยน้ำปลา
อันนี้ก็
อันนี้น้ำตาลป่ะ
แววว่านี่ไม่ใช่น้ำส้ม
ชื่ออะไร
เหมือนกับ
ซอยซอส
ซอสพริก
น้ำส้มที่ทำจากมะพร้าวนะ
อ๋อ
น้ำตาลถั่วเหลือง
เพราะว่าเขามีลูกมะพร้าวอยู่นี่
ซอยซอส
หมักมะพร้าวมาเราลองดูนะ เป็นน้ำส้มสาชูนะครับแต่ว่าหมักมะพร้าว
อันนี้เปรี้ยว นี่เปรี้ยวเป็นซอส
นะเขามีลูกมะพร้าวมาเนี่ยแสดงหมักมะพร้าวมาแน่นอนนะครับน้ำส้มมันเขา แล้วก็จะมีนะพริกป่นแบบ ป่นจริงๆฮะเป็นผงเป็นแป้งเลย
ได้ยินเสียงรอบเชียร์นะฮะไม่รู้บ่นอะไรไง
แป้ง พริกป่น
บ่นเสียงดังมาก
ครับมีแซวมีแซวด้านข้าง แซวด้านข้าง น้ำตาลอ่ะ น้ำตาลน้ำตาล
นี่แหละขาดน้ำตาลอย่างเดียว
เนาะ น้ำตาล
งั้น
sugar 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 sugar
อันนี้น้ำอะไรคุณชัย
น้ำตาลเห็นไหม
มันหมอ
sugar
สุกะ
น้ำตาลเขาไม่รู้หรอก
น้ำตาลไม่มีเนาะไม่มี
สุกะ
เอาหวานมันหมอนี่ปลา
sugar sugar sugar
อืม
sugar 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 ว่า ยังไง
sweet sweet sugar sweet sugar sweet เดี๋ยว
อืม
ต้องชี้ดูอะไม่มีกันเขาไม่กินหวานนะที่นี่
อืม
อ๋อ
เขาไม่กินหรอ
ไม่มี
นี่น้ำ
ที่นี่เขาไม่กินหวาน
วันวัน
เขาไม่กินหวานไม่กินหวาน
water
Mana? Ah, yun man. Ano ya?
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไง
นะ
Terus dah tu belum.
ใส่ซอสแทนแล้วกัน
Oh.
ที่นี่ไม่กินหวานนะครับแต่ให้ใส่ซอสแล้วกันนะใส่ซอสนี่ไม่ใส่
อืมไม่มีกลิ่นหวานเลย
นะครับซอสพริก
ไอ้นี่ water
water
อืมถูกต้อง
drinking water
ทานหวานถ้าไม่หวานอร่อยเลยนะเพราะว่าเขากินจริงที่นี่
มันก็มีน้ำเปล่า
กินตามเขา
ก็จะให้กิน
ใส่เปรี้ยวไปที่นี่ ต้ม ถ้าทานที่นี่เขาจะใส่น้ำส้มเยอะ
นี่ การขายน้ำเป็นแก้วยังมีขายอยู่
นะ
นี่อะไรทำอะไร
น้ำเป็นน้ำสับปะรด อันนี้ก็เป็นน้ำบลูเบอร์รี่ป่ะ
เอา
บลูเบอร์รี่
เอากินนี้บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่จะเปรี้ยว
บลูเบอร์รี่
โอ้ย
นี่อะไร
รสชาติจะเป็นเนื้อต้มธรรมดาก็
นี่น้ำคือเรา จะกินด้วยกันนะ
ไม่ต่างจากเมืองไทยผมว่านะ ต้มเนื้อ
เปิดแล้วนี่ ก็ให้ฟรีนี่ฟรี
ถ้าคนไปทานเนื้อก็อาจจะไม่ชอบนะ
เดี๋ยวผมกินนี่เสร็จต้องกินน้ำ
เนื้อต้มแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากนะ
ชุดบาร์บีคิวด้วย
หืม
And your address Can you write your name and your address for me Your name, your address and phone number if you have.
โทษนะครับ
เฮ้ยมัสยิดเสื้อสวนเราจะได้ไปมันอยู่ตรงไหนมั้ย
มัสยิดนะก็
อยู่บน
ต้องเดินไปเอง
แล้วเหรอ
อยู่บนอยู่บน
วันนี้ที่เราตีเหมานี่เขาแค่พาไปดูเฉยๆเพราะว่ามันชั่วโมงเดียวมันไม่ทันอยู่แล้ว
ริมน้ำริมน้ำเหรอ
ผมมา
ก็ยังโอเคอยู่
เห็นหมอแล้ว
อืม
ใช่ใช่ที่เราเห็นป่ะ
คือเดี๋ยวเราย้ายโรงแรม แล้วแต่เราจะไปละเรารู้สึกว่าเออเราเริ่มคุ้นเคยเราก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะเราก็เออ
เขาก็เป็นมิตรอยู่นะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะ
ใช่ ถ่ายรูปได้อะไรได้ คือจบ มือจิต
เอาได้นักท่องเที่ยว
ดูไงนี้ด้วย แล้วก็ยิ่งรู้ ว่าเราไปที่ ศูนย์การท่องเที่ยวไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
ตามไปไม่ดูเลยเปิดเพลงนะ
ก็ให้ฟรีนะฮะนี่ให้ฟรีมาแล้วเจ้าหน้าที่ที่นี่ดีมากเลยครับ
ไม่ได้รัสเซียไม่ได้
ผมเกือบตกแล้วเนี่ย
โอ้ยอุ้ยขอบคุณมากหัวหน้า
เปิดเพลงนะคนข้างบ้านก็เปิดเพลง ลิขสิทธิ์เข้ามานะ
เทมเหนียวชิมหน่อยดิ
อืม เคปหรือไออะไร
What is เค้ก เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
อ๋อเป็นเบอร์เกอร์
เค้ก
ครับครับ
เบอร์เกอร์
ตายการ์ดผมเต็มตั้งแต่ตอนไหนวะนะ
นี่ทาน
Can I take photo?
อืม
มันชาเขียวนะ
นี่นะผม
กินแบบ
เที่ยวของบรูไนครับ เห็นมีเรื่อง
เพื่อนๆมาทานอาหารหรือว่ามาเที่ยวบรูไนไม่ต้องกลัวเรื่อง
ครับคือ ผมมานี่เป็นแค่ขอหมดจากเรือเขาหยด
เรื่องการตรวจ การตรวจชาร์จหรือว่าการ
ก็
หลอกลวงนะครับมีคนมานะครับดูแลซื่อสัตย์
เจอขับ เรือไปไหน
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ
ราคา คือเข้าชาว บ้านเลย
SunitJo Travel Channel ครับ
นะเขาไม่มีชาร์จแล้วว่าเรือคุณนั่งเรื